ซ้ายรัตนเทวีชนทานวดีขวา
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพมาติดตามชมคู่ที่2ในรอบก่อนรองชนะเลิศประเภททั่วไปสายกอพบกันในนามฝีพายดีนาคราชนาคราชนาธิกรามเอาละเว้ยพี่น้องรัตนเทวีสุราษฎร์ธานีมาเจอกันแล้วในด้านสายน้ำด้านขวารัตนเทวีขวานาคราชซ้ายตอนนี้ออกจากเรือปล่อยรู้สึกว่าสายน้ำด้านซ้ายนาธิกรามตอนนี้พยายามฉีกตัวหนีแต่ยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ออกรัตนเทวีไล่ตามจี้ปิดขึ้นมาประมาณ1ช่วงโคน
ว่าเลยตามติดมาประมาณหนึ่งช่วงของว่าสถานการณ์ยังไม่ทันขาดคำไม่ทันขาดคำจริงๆว่ารัตนเทวีเริ่มจะตีคู่สูสีตีคู่สูสีว่ายังไงว่าแต่นาคราชเริ่มจะตกกังวลจะตกวิตกกังวลแล้วว่าจะกอดคอทันหรือไม่ทันจะกอดคอทันไม่ทันว่าฝีพายดีทั้งคู่ฝีพายดีทั้งคู่ว่าเข้าสู่หลักที่3สถานการณ์เริ่มจะกอดคอสูสีกันขึ้นมา
เอาเลยครับยังกอดคอสูสีกันขึ้นมาครับยังกอดคอสูสีกันขึ้นมาว่ายังไงเที่ยวนี้นาคราชทางซ้ายนาคราชทางซ้ายรัตนเทวีทางขวาเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปวัดราธิการามหรือหัวเขาท่ากอมาเจอกับวัดน้ำฉาเที่ยวนี้หัวเขาท่ากอเริ่มจะขึ้นนำอยู่วันหนึ่งชั่วโขนว่ายังไงน้ำฉาน้ำฉาบ้านควรไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้จี้ตามขึ้นมาจะกอดคอติดแล้วระยะทาง150 เมตรสุดท้ายนายท้ายลุกขึ้นเปิดน้ำฟุ้งกระจุยกระจายเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปในเมื่อตอนนี้นาคราชยังคุมสถานการณ์อยู่ประมาณหนึ่งช่วงโคน
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนาคราชครับของพี่น้องชาวบางมะพร้าวเริ่มจะเดือดร้อนแล้วเมื่อรัตนเทวีครับรัตนเทวีเริ่มจะเริ่มกอดคอแล้วนาคราชผู้ใหญ่สันนำท่าจะออกโขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วรัตนเทวีออกโขนตามออกไปแล้วก็ควาย รอผล คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเรือนาคราช
The winner is นาคราช on the left.